ใครมากดออดเนี่ยยังล้างจานไม่เสร็จเลย มีธุระอะไรเหรอคะ
อ๋อพอดีผมเป็นเพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ครับอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เลยมาทักทายเอาของมาฝากครับ
ขอบคุณมากค่ะ ว่าแต่คุณที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อโยฮันครับแล้วคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อขนมปังค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณขนมปังกินแอปเปิลของผมให้อร่อยนะครับไว้เจอกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ ทำไมผู้ชายเมื่อกี้พูดแปลกๆจัง แต่ไม่เป็นไร หล่อดีให้อภัย งำงำงำแต่อร่อยจัง
ฮัลโหลที่รักผมกลับบ้านมาแล้ว ฮัลโหลที่รักคุณอยู่ไหนอะ หรือว่าออกไปซื้อข้าวข้างนอกกันนะไม่เห็นได้บอกอะไรกับเราไว้เลย ปกติขนมปังไม่ปิดไฟแบบนี้ตอนอยู่คนเดียวนี่นี่มันชักแปลกๆละ เฮ้ยที่รักเฮ้ยที่รักคุณเป็นอะไรอะ ทำใจดีๆไว้นะเดี๋ยวผมจะเรียกคนมาช่วย ฮัลโหลครับคุณหมอมาช่วยแฟนผมทีแฟนผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ ใจเย็นไว้นะที่รักผมตามคนมาช่วยแล้ว
แน่ใจเหรอว่าจะตามคนมาช่วยอะ <laughs> ไม่ฉลาดเอาซะเลย
ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ดังสุภาษิตสอนใจที่พูดว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน ไม่ให้ไว้ใจใครหรือเชื่อใจใครง่ายๆโชคดีครับ